สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผม 1stGalaxY แล้วผมก็มากับผองเพื่อนเหมือนเดิม ก็คลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้ดาบเบื้องต้น แล้วก็เทคนิคการใช้ดาบทำให้การเล่นของเราง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการใช้ดาบเบื้องต้นกันก่อนเลย ก็ดาบก็จะมีคลิกซ้ายตีธรรมดา คลิกขวาเป็นการบล็อกนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราบล็อกเนี่ยเรา spacebar เป็นการ hop แบบกระโดดหลบ ก็จะมีคลิกซ้ายค้างนะครับ เป็นการพุ่งไปข้างหน้า อีกอย่างหนึ่งก็คือเราคลิกขวาบล็อกค้างไว้เสร็จแล้วเราก็คลิกซ้ายทำการชาร์จ ตัวเราจะสามารถขยับได้ตอนก่อนเราพุ่งนะครับ ก็ combo ของดาบก็สามารถตีได้ต่อเนื่องถึง 3 ครั้งนะครับ การคลิกซ้ายค้างก็จะทำ damage ได้แรงกว่าตีธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ dash 2รอบนะครับ ก็คลิกขวาค้างแล้วก็ตี dash ตีเสร็จแล้วก็กระโดดถอยหลัง เสร็จแล้วก็ dash อีกรอบ ทำได้เรื่อยๆอันเนี้ย แต่ว่าก็ต้องตีโดนนะครับ ถ้าตีไม่โดนก็มันก็จะติดแอนิเมชันต่อไปก็จะเป็นเทคนิคนะครับ ก็เราจะ dash ก็คือเราจะคลิกขวาค้าง เสร็จแล้วเราก็คลิกซ้ายค้าง แล้วก็กระโดดตอนก่อนที่มันจะเอาดาบเสียบ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เราจะก้มหัวให้ดาบตีพื้น เรามาดูกัน คลิกขวาค้าง คลิกซ้ายค้าง ก้มลง เสร็จแล้วก็โดดตอนที่จังหวะดาบมันโดนพื้นนะครับ ต่อไปเป็นเทคนิคการ dash บนน้ำนะครับ ก็เหมือนกันเลย เหมือนบนพื้นเลย แต่ว่าเราแค่คลิกซ้ายค้างธรรมดา การใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่จากเกาะไปที่เรือหรือเรือมาที่เกาะได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็จากเกาะไปที่เรือผมแนะนำให้คลิกขวาค้าง แล้วก็คลิกซ้าย แล้วก็ค่อยใช้แดชนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้คลิกซ้ายค้างธรรมดาก็เราอาจจะติด เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูก็จบไปแล้วนะครับกับเทคนิคการใช้ดาบ ก็ขอขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ